สวัสดีค่ะเชฟนกกับรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้เราอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเดือนแห่งความรักค่ะ เรามาทำอาหารกันแบบง่ายๆแต่กิ๊บเก๋สไตล์เดือนแห่งความรักนะคะวันนี้เราจะทำน้ำสลัดสีชมพูค่ะ เรามาดูที่อัตราส่วนผสมกันนะคะ ค่ะสำหรับน้ำสลัดสีชมพูนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมเนี่ยประกอบด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ พริกไทยขาวป่นค่ะ มัสตาร์ดค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ อันนี้เป็นบีทรูทนะคะ ตัวบีทรูทเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอะค่ะเลือกซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของพรีเมียมหน่อยนะคะเขาก็จะมีตัวเจ้าหัวบีทเนี่ยขายนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นไข่แดงค่ะเราสังเกตว่าอันนี้จะมีไข่ลูกหนึ่งแตกอันนี้ไม่เป็นไรนะคะคือส่วนผสมของไข่แดงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาไข่ขาวออกทั้งหมดก็ได้ค่ะหรือถ้าเกิดอยากจะให้น้ำสลัดใสขึ้นนะคะจะใส่ไข่ทั้งฟองก็ได้ค่ะ แล้วนี้เป็นน้ำมันพืชค่ะ เราจะเลือกเป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะหรือเป็นน้ำมันสลัดก็ได้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะสามารถติดตามชมได้ทางเว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกรรมวิธีการทำกัน ค่ะท่านผู้ชมเราเข้ามาสู่ขั้นตอนการทำนะคะน้ำสลัดสีชมพูกันค่ะ สำหรับในชีวิตเชฟเนี่ย ในการเป็นเชฟถ้าอยากจะให้ขอบคุณใครสักคนเนี่ยคนที่อยากจะขอบคุณมากที่สุดหนึ่งในนั้นคือวิศวกรผู้ประดิษฐ์เครื่องปั่นไฟฟ้าขึ้นมานะคะเขาได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์บนโลกขึ้นมาใบหนึ่งที่ทำให้การทำอาหารเนี่ยประหยัดเวลาขึ้นมาอีกเป็นชั่วโมงเลยค่ะน้ำสลัดก็เช่นกันนะคะเครื่องปั่นไฟฟ้าเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือสมัยก่อนที่เราทำน้ำสลัดเนี่ยคงต้องใช้มือตีด้วยตะกร้อมือนะคะแต่หลังจากการที่เรามีเครื่องปั่นไฟฟ้าเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะเอาละค่ะเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ เรานำส่วนผสมทุกอย่างค่ะ ยกเว้น น้ำมันพืชอย่างเดียวนะคะที่เราจะใช้ทีหลังค่ะ น้ำตาลทรายไข่แดงค่ะ พริกไทยป่น มัสตาร์ด เกลือค่ะ น้ำส้มสายชู แล้วก็ รากหัวบีทเนี่ยนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ผสมกันในเครื่องปั่นนะคะเอาแบบแรงสุดเลยนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ค่ะ เปิดปิดปิดเครื่องปั่นบ่อยๆนะคะ ป้องกันมอเตอร์ของคุณค่ะ ลองมาดูส่วนผสมกันนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วนะคะ จะสังเกตว่ามันตัวหัวบีทเนี่ยจะยังไม่แตกนะคะเราปั่นจนกระทั่งตัวหัวบีทเนี่ยค่ะกลายเป็นละเอียดนะคะเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ปั่นต่อเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะปั่นเป็นละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเป็นลักษณะน้ำเหลวๆนี่แล้วนะคะ เราจะทำการหยอดน้ำมันลงไปอะค่ะเพื่อจะทำให้ส่วนผสมทุกอย่างจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ นี้เราก็เปิดเครื่องปั่นนะคะ น้ำมันเราค่อยๆหยดเขาลงไปนะคะแล้วก็ปิดพักเครื่องเป็นระยะค่ะเพื่อป้องกันการ พังของมอเตอร์นะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเราปั่นใส่น้ำมันไปได้สักประมาณครึ่งหนึ่งของส่วนผสมแล้วเนี่ยส่วนผสมจะเริ่มข้นขึ้นนะคะแต่อย่างนี้ถือว่ายังไม่เต็มที่นะคะ มันจะอิ่มตัวเนี่ยเวลาที่อิ่มตัวแหละน้ำมันมันจะไม่ลงไปที่ตัว น้ำซอสในตอนต้นแล้วค่ะเดี๋ยวเราปั่นน้ำสลัดต่อค่ะ ค่ะเนื่องจากขั้นตอนการใส่น้ำมันเนี่ยจะค่อนข้างนานนิดนึงนะคะเพราะเราจะค่อยๆหยดเข้าไปค่ะเดี๋ยวขอไปใส่ไปค่อยๆหยอดน้ำมันลงไปเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนที่เราได้น้ำสลัดที่สำเร็จแล้วค่ะ ค่ะสำหรับน้ำสลัดสีชมพูนะคะตอนนี้เราใช้เวลาค่อยๆหยดน้ำมันเนี่ยจนกระทั่ง ตัวน้ำซอสตอนแรกเนี่ยเขาอิ่มตัวแล้วนะคะแต่นี้มันก็จะได้ หลังจากที่เขาอิ่มในน้ำมันแล้วค่ะเขาก็จะไม่ดูดน้ำมันกลับเข้าไปอีกนะคะก็ลักษณะของซอสน้ำสลัดเนี่ยมันก็จะข้นข้นแล้วก็จับกันเป็นตัวนะคะเดี๋ยวเราไปดูจัดลงชามเสิร์ฟกันค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราปั่นน้ำสลัดสีชมพูในเครื่องปั่น blender เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเอามาเทลงภาชนะสำหรับจัดเสิร์ฟกันนะคะ จะสังเกตว่าจากน้ำข้นๆเหลวๆในเครื่องปั่น blender เนี่ยตอนนี้จะจับตัวกันเป็นก้อนๆนะคะเหมือนน้ำสลัดที่เราเห็นทั่วไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ สีชมพูสวยงามเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีที่เกิดจากตัวบีทรูทนะคะ หลักการง่ายๆค่ะ ถ้าคุณอยากได้สีอะไรเนี่ย คุณก็ใส่ส่วนผสมของผลไม้หรือว่าผักที่มีสีนั้นลงไปในการปั่นน้ำสลัดคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีของฟักทองต้มสุกนะคะ สีของเผือกค่ะ หรือสีส้มของแครอทก็ได้ค่ะ ปั่นลงไปก็จะในน้ำสลัดก็จะได้เป็นสีนั้นนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ สามารถติดตามชมได้จากเว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel TV สวัสดีค่ะ